สวัสดีค่ะ ครัวอาซ้อนะคะ วันนี้เราทำกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ เตรียมกระเพาะปลาแห้งเอาไปต้มน้ำนะคะ และบีบน้ำทิ้งจนแห้งหั่นเป็นชิ้นค่ะ หน่อไม้และเลือดไก่ต้มน้ำตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ เนื้อไก่ต้มฉีกเป็นชิ้นนะคะ รากผักชีโขลกรวมกับพริกไทยค่ะ น้ำกระเทียมดองและเนื้อกระเทียมดองด้วยนะคะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ เตรียมน้ำซุปไก่ไว้นะคะ ต้มจนเดือด ใส่รากผักชีและพริกไทยโขลกลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ค่ะ ใส่เลือดไก่ลงไปค่ะ ใส่เนื้อไก่นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ เคี่ยวสักประมาณสิบนาทีนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเพาะปลาลงไปต้มต่อประมาณห้านาทีนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ชิมรสตามเราชอบเลยนะคะ เคี่ยวสักห้านาทีนะคะ เอาแป้งมันผสมน้ำนะคะ แป้งมันผสมน้ำแล้วก็ใส่ลงไปคนไวๆนะคะ ตรวจสอบน้ำซุปเราด้วยนะคะว่าเหนียวพอไหมเสร็จแล้วค่ะ กระเพาะปลาน้ำแดงสูตรครัวอาซ้อนะคะ ลองทำดูกันนะคะ